สวัสดีครับ ผมบ๊อบบี้ AB Premium Motor โชว์รูมรถหรูบนถนนกาญจนาภิเษกวันนี้นะครับ สุดพิเศษครับ ผมจะมารีวิวนะครับ รถแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ Honda นะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นรถ SUV นะครับไซส์ใหญ่นะครับ รถเนี่ยเป็น luxury ของค่าย Honda รถคันนี้ใหม่มากๆนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรุ่นไหนนะครับ สภาพเป็นยังไงนะครับ ราคายังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปครับเชิญครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนด้านหน้าของเขานะครับ มี daytime running light นะครับ กระจังหน้าของรถคันนี้เนี่ยก็มีความใสนะครับ เพราะว่ารถยังมีสภาพใหม่อยู่นะครับ กันชนหน้าต่างๆ ไฟตัดหมอกนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสีรอบๆคันกันบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้านหน้าเนี่ยด้านข้างเนี่ยนะฮะ กระจกข้างก็จะมีไฟนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ แอล อี ดี ซ่อนอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ ก็จะทำให้ดูโฉบเฉี่ยวไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับล้ออลลอยกันบ้างนะครับว่ายางนะครับเป็นยางแบบไหนนะครับ ยางคันนี้นะครับเป็นยางมิชลินนะครับ ยางใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ดอกหนาปึ๊กเลยนะครับ ปีนะครับชัดเจนนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางใหม่มากๆ ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับ ผมอยู่ในสภาพที่พร้อมดูแลนะครับ ดูด้านข้างนะครับ คิ้วโครเมียมต่างๆนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดูใสนะครับ สะอาดมากๆนะครับ คิ้วนะครับต่างๆนะครับดีไซน์ของเขานะครับ รถคันนี้ก็ยังใสๆนะครับ ไม่มีการบุบนะครับ หรืออะไรต่างๆนะครับ สภาพเนี่ยสมบูรณ์มากๆนะครับ ด้านบนมีครีบฉลามด้วยนะครับ และยังมีนะครับไฟดวงที่สามนะครับด้านบนนะครับ ก็ดูแล้วทำให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ การดีไซน์นะครับไฟท้ายของเขานะครับ ดูหล่อนะครับ เพราะ CRV ทุกๆโฉมเนี่ยเขาจะดูแบบหล่อมากๆนะครับ ไฟท้ายเป็นระบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟถอยหลังต่างๆนะครับ ก็ให้ความสว่างนะครับ ดูแล้วน่าใช้นะครับ คิ้วโครเมียมนะครับ เป็นตรงด้านหลังเนี่ยก็จะออกแบบให้ยาวนะครับ ติดขอบเลยก็ดูสวยนะครับ โลโก้นะครับ ชัดเจน Honda นะครับ ตัวใหญ่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็รุ่นนี้สามารถเติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้ก็มีสติกเกอร์ต่างๆ บอกการใช้งานครบถ้วนนะครับใบปัดน้ำฝนหลังนะครับ ก็ตรวจสภาพแล้วดูแล้วอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ด้านหลังนะครับมีกล้องถอยหลังมาด้วยนะครับผมโลโก้ วีเทค ชัดเจนนะครับโลโก้ CRV นะครับชัดเจนนะครับ ด้านล่างนะครับ ไฟทับทิมสองดวงนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ผมกันชนด้านหลังก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ท่อนะครับจะอยู่มุมล่างด้านนี้นะครับ ใต้ไฟตัดหมอกก็ไม่ได้ใกล้กันชนมากไปนะครับ ก็ผู้ออกแบบก็ดีไซน์มาให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เหมาะกับช่วงที่มีน้ำขังนะครับ ในกรุงเทพนะครับ นั่นเองถ้าใครที่ตัดสินใจจะซื้อตอนนี้ก็รีบเลยนะครับนะครับ ด้านหลังนะครับคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ การออกแบบของเขานะครับ ก็มีฝาท้ายไฟฟ้าที่สามารถที่จะพร้อมใช้ได้เลย มีปุ่มตรงนี้สามารถที่จะกดลงได้เลยนะครับ เราไปดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ โครงสร้างเนี่ยทางเราเนี่ยให้ความสำคัญกับโครงสร้างมากๆนะครับ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยตรวจสอบแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อเปลี่ยนชิ้น ของโครงสร้างนะครับ รุ่นนี้นะครับดูภายในกันบ้างนะครับ นิดสักนิดหนึ่งนะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมานะครับ เป็นเขาเรียกว่าเจ็ดที่นั่งนะครับ เบาะตัวนี้เนี่ยตัวด้านหลังเนี่ยก็สามารถพับนะครับ ดึงครับพับไปได้เลยนะครับนะมีสลักดึงเชือกดึงตรงนี้ครับดึงปุ๊บ ตัวนี้เนี่ยเบาะสามารถเอนหลังไปได้เอนไปสุดได้เลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเบาะด้านหน้าเนี่ยผมพับให้ดูแล้วกันนะครับคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ การดีไซน์ของเขานะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนะครับ ก็ เนื่องด้วยผมพับให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็สะดวกสบายเลยนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ นี่นะครับ เบาะเนี่ยสามารถที่จะพับยาวไปได้เลยนะครับ ก็ จากการดึงสลักนะครับ เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็พูดง่ายๆไม่มันไม่ได้ยุ่งยากนะครับสำหรับคุณผู้หญิงหรือคุณที่กังวลในเรื่องของการหนักต่างๆนะครับตอนนี้เนี่ยพับสามารถพับไปได้เลยนะครับ ก็จะมีช่องนะครับต่างๆนะครับ ที่สามารถวางแก้ววางของจุกจิกได้นะฮะตามสไตล์พี่ยุ่นเขานะครับเขาก็จะดีไซน์มาให้สวยนะครับ ด้านบนเนี่ยดูช่องแอร์นะครับ มาเยอะมากๆนะครับ มีการ control มีแผงควบคุมของอ่าแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ ก็มีช่องแอร์เยอะมากด้านหลังเนี่ยตรงนี้มีถึงสี่ช่องเลยนะครับ แล้วก็ไฟนะครับฟังก์ชันของเขาเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วก็ถือว่าดีไซน์มาได้ดีเลยนะครับผมด้านหลังเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่สามารถที่จะวางของหรือว่าเด็กๆเนี่ยพูดง่ายๆเวลาเราไปปิกนิกหรือไปเที่ยวต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยเวลาเราเอนเบาะยาวเนี่ยนะฮะสามารถเอาอ่าพรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาปูนะครับ ก็สามารถที่ให้เด็กๆเนี่ยเล่นตรงนี้ด้านหลังได้เลย ถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์มากครับ สังเกตดูนะครับเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ผมปูไปยาวแล้วนะฮะก็อันนี้เนี่ยสามารถเขาเวลาเลื่อนเนี่ยโหสามารถที่จะเลื่อนไปได้อีกนะฮะตรงนี้ก็จะมีช่องต่างๆนะฮะก็พูดง่ายๆคือถ้าเราปูเนี่ยปูพรมหรือว่าเบาะต่างๆนะฮะที่เขามีตามขายเนี่ยก็ด้านหลังเนี่ยสามารถให้เด็กๆนะครับ นอนได้เลย หรือว่าจะขนของอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะฮะถือว่าคุ้มมากๆ ถือว่า เขาออกแบบดีไซน์พื้นด้านหลังเนี่ยออกมาได้คุ้มค่าจริงๆ แล้วก็ยังมีที่วางแก้วหรือวางขวดน้ำนะฮะหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผู้ที่พูดง่ายๆคือเหมือนเราสามารถที่จะไปทำ activity นะครับในการออกกำลังกาย เช่นจักรยานเราสามารถพับจักรยานนะครับ มาวางได้เลย ถือว่าออกแบบได้ดีมากๆครับ ด้านหลังก็สะดวกสบายครับ เวลาเราปิดพับนะครับ ก็มีช่องสามารถวางของได้เล็ก ๆนะครับ ก็ถือว่าเขาบริหารพื้นที่ในการใช้ห้องโดยสารของเขาเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีมากนะครับ ก็ใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันบ้างนะครับ ว่าห้องโดยสารฝั่งคนขับคนนั่งเป็นยังไงไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในเขาออกแบบมา เมื่อกี้ผมพับเบาะเอาไว้เนี่ย นะฮะผมก็อยากเลื่อนไปด้านหลัง อันนี้จะเลื่อนให้ผมนั่งสบายแล้วกัน โอเค ผมขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงฟังเสียงเครื่องเสียงแอร์นะครับ นิ่มนะฮะเครื่องเนี่ยไม่มีเสียงกวนใจเลยนะครับ นี่นะฮะก็เป็นเสียงสายคาด belt นะฮะต่างๆที่เตือนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ของเขาเนี่ยเป็นรุ่นขับสองนะครับ เพราะฉะนั้นจอต่างๆเขาจะดีไซน์ออกมาเล็กกว่าปกตินะครับผมแอร์ฟังก์ชันวิทยุต่างๆนะครับ ผมดูแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ก็ดูแล้วความสมบูรณ์ของรถคันนี้เนี่ยถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ปุ่มนะครับต่างๆนะครับ มี Cruise Control ทางด้านขวามือนะครับ และทางด้านซ้ายเนี่ยสามารถที่จะเป็นฟังก์ชันของ Entertainment ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะต่อบลูทูธต่อโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มี multifunction ที่สามารถควบคุมวิทยุหน้าจอทางหน้าได้นะครับผม คันนี้นะครับก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ ก็จะมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ ก็ง่ายมากต่อการขับขี่ของคุณผู้หญิงนะครับแอร์นะครับแอร์คันนี้เป็นระบบดิจิตอลแล้วนะครับ ก็ปรับนะครับอุณหภูมิความเย็นก็สามารถบอกตรงหน้าจอตรงนี้ก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับผมรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับ กุญแจนะครับแบบ Smart Entry นะครับก็มี Push Start นะครับไม่ต้องยุ่งยากในการเอาออกมานะครับ คุณลูกค้าหรือเพื่อนๆที่มีครอบครัวนะครับ มีเด็กเล็กมีคาร์ซีทก็สามารถที่จะใส่รถคันนี้ได้ ซื้อไปคันเดียวเนี่ยใช้จบคุ้มขับไปทำงานได้ ขับไปเที่ยวได้ต่างจังหวัดได้ใช้เป็น daily use ได้นะครับ และส่วนสำคัญนะครับของรถทุกคันที่ทาง เอ บี Premium Motor เนี่ยให้ความสำคัญนั่นคือห้องเครื่องเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ในส่วนของหัวใจหลักของรถยนต์ทุกๆคันนะครับ ซึ่งทาง เอ บี Premium Motor เนี่ยเราให้ความสำคัญกับรถยนต์ทุกๆคันนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างก็ดีนะครับ เราให้ความสำคัญ รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับของ Honda นะครับ ก็นี่นะครับโลโก้ชัดเจนเลย Earth Dream นะครับผมก็เป็นระบบของ Honda ที่สามารถที่จะประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ ลดการเผาไหม้นะครับ ก็จะพูดง่ายๆคือรถคันนี้เนี่ยรักโลกมากๆนะครับผมมาดูในส่วนของโครงสร้างก่อนนะครับ โครงสร้างของรถคันนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อตัวถังนะครับ ทางเราเนี่ยยินดีนะครับการันตีหรือลงท้ายสัญญาให้คุณลูกค้าได้เลยนะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเบ้าโช้คทั้งสองข้าง สีเหมือนกันไม่ผิดไม่เพี้ยนเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆนะครับฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับ สายยางต่างๆนะครับ ห้องเครื่องต่างๆเนี่ยรถคันนี้นะครับ สายยางอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่มีรอยแตกบูดบีดนะครับ หรือบวมนะครับ หรือร่องรอยของการแกะหรือใส่ไม่สนิทนะครับ รถคันนี้เราดูแลแล้วนะครับ ถึงแม้รถยนต์คันนี้นะครับ เราดูแล้วนะครับ ฝาเครื่องต่างๆ ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มเลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ แผ่นบุผนังความเย็นนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ ฟิวส์ต่างๆ ระบบไฟต่างๆ ทาง เอ บี Premium Motor นะครับ ตรวจเช็คแล้วนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวนะครับข้อมูลของรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นรถบริษัทนะครับอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับป้ายแดงนะครับปลดระวางจากการใช้งานของบริษัทนะครับก็นำมาขายทอดตลาดนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลนะครับปี สองพันสิบเจ็ด มือเดียวเท่านั้นนะครับผมราคานะครับทาง เอ บี Premium Motor ขายไม่แพงแล้วนะครับไม่แพงแล้วนะครับราคานี้เพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถูกมากๆครับถูกกว่าป้ายแดงครึ่งหนึ่งกับครึ่งนะครับเพราะรุ่นนี้เนี่ยออกป้ายแดงประมาณสักล้านสี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะอย่าว่ากับผมนะผมคาดคะเนเอาประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทเนี่ยนะฮะก็คุณเพื่อนๆนะครับคุณลูกค้าก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับเพราะทาง เอ บี Premium Motor นะครับขายเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับหรือดาวขั้นต่ำนะครับใช้เงินประมาณออกรถรวมค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นก็อยู่สักประมาณไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยนะครับผมกะระยะเอาไว้ให้คุณลูกค้าสบายกระเป๋ามากที่สุดนะครับหรืออยากจะผ่อนเท่าไหร่อยากจะดาวเท่าไหร่สามารถคุยกับทีมงานของเราได้นะครับติดต่อมาทางแชท inbox หรือช่องทางการติดต่อของ เอ บี Premium Motor ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมคิดว่าผมน่าจะให้ข้อมูลนะครับต่างๆกับเพื่อนๆนะครับพอสมควรแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจรถคันนี้นะครับทักมาที่ ไลน์ at เอ บี Premium Motor ได้เลยนะครับหรือจะโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 นะครับหรือจะทักแชทมาทางช่องทาง Facebook นะครับได้ทุกช่องทางออนไลน์เลยครับครอบคลุมให้คุณลูกค้าสะดวกสบายมากๆนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบผลงานของพวกเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน เอ บี Premium Motor
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.